สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมา ดู วิธีการปลูกผักในท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี ที่ว่าบ้านเราก็เรียกปลูกผักแบบน้ำวนหรือไฮโดรโปนิกนะครับ นี่ก็ วิธีการปลูกของเขาก็มันก็ไม่ยากครับ ก็ใช้ปุ๋ยสูตร เอ บี อย่างบ้านเรานี่แหละ เจาะดู หยอดปุ๋ยลงไป นี่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเพาะเมล็ดของเขา นี่ครับ ผู้ดูแลเฮาน้อยครับซีดเฮา นี่ครับเนี่ยเขาจะปลูกหยอดเมล็ดพันไว้ก็ไอหมอนน้อยอย่างนี้แหละนี่ นี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้พอจากนั้นแล้วเขาก็จะเอา มาไว้ในกระถาง ใหญ่ นี่
ลาเด็ด
เขาเรียกอะไรนะ
ลาเด็ด
ลาเด็ดอ๋อ
ลาเด็ด
ลาเด็ดครับนี่ ผู้ดูแลเฮาน้อยครับซีดเฮา นะครับแล้วเขาก็จะมา เอามาเพาะไว้ใน กระบะอ่าเรียกกระบะเนาะ แล้วก็จากนั้นก็จะ
น้ำเลย น้ำ
เห็นไหมมันจะเป็นน้ำเนาะเนี่ยโอ้ นี่ครับ ข้างล่างจะเป็นน้ำ ที่มีปุ๋ยเนาะมีแร่ธาตุมีปุ๋ย เนี่ย ครับแล้วเขาก็จะเอาเอาตัวนี้ออกไปเนาะแยกตัวนี้เนาะไหนโยน
อ่า นี่แยกนี่ไปเสียบในรูนะ
อ่าจะแยก ไปเสียบในรูเนี่ยเดี๋ยวยกลองยกขึ้นมาได้ไหมเออนี่
ได้
นั่นนั่นแหละนี่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวมา
นี่เขาจะยกขึ้นมาแล้วเขาก็จะเอาไป
ยังไง
เสียบไว้ในเนี้ย โอเคแค่นี้เนาะ
แค่นี้แล้วก็โต
อ๋อ ปลูกเอาไว้ขายครับเอาไว้ขายในเฮ้า
แอบกินบ้าง
แอบกิน <laughs> เออไม่ได้ขโมยแต่แอบกินครับ
แอบกินบ้างไม่ได้ขโมยนะ แอบกิน
<laughs> นี่ครับ เนี่ยบ้านเราก็ปลูกเหมือนกันนี่แหละครับทีนี้ก็ปลูก มันปลูกง่ายเนาะแบบนี้เนาะ ถ้าถ้าเราเข้าใจวิธีการปลูกเนาะ
ได้แต่มันต้องมันต้องเรียนรู้การ
ผสมปุ๋ย
สูตรผสมปุ๋ย
เอาแล้วครับนี่ก็ จะลองชิมให้เพื่อนๆดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงครับ ผักสดๆสดๆจากท่อเลยครับนี่ออก
เอาใหญ่ๆเลยเนาะ
อ่าแล้วแต่จะเอา นี่ครับ
นี่เนาะ
อ่ากินสดๆเลยครับชิมเลยเนี่ย อ่าเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ขมมาก่อนเลย
อ่าขม
ขมขมจืดจืด
อ่า
กินกับลาบกับก้อยได้นะครับ
เยี่ยมเลยโอ้
นี่เลยพี่เมา
เออ
เดี๋ยวอ้อนใจเดี๋ยวอ้อนใจเดี๋ยวอ้อนใจ
นี่นี่ครับนี่ เห็นใหญ่อะ
เดี๋ยวไม่มีใครเห็นเนาะลูกพี่ไม่อยู่เนาะ
ครับนี่นี่ <laughs> แอบกินครับไม่ได้โชว์กิน
แอบกินเลย ไม่ได้ขโมยนะครับ
ไม่ได้ขโมยครับแอบแอบกินครับ โอ้ใบใหญ่อันนี้เอาไว้ห่อพวกอะไรเรียกอะไร ห่อเมี่ยงเนาะ
ห่อเมี่ยงห่ออะไรกินกับน้ำพริก
เมี่ยง อ่ากินกินแต่ลาบกินอะไรเนาะ อืม เป็นไงครับ
ตัวใหญ่นี่จะไม่ขมเยอะ
อ่า
แต่ตัวเล็กจะขมเยอะกว่า
เออเหมือนเหมือนเหมือนอันนี้อันนี้นี่เขาจะไอตัวตัวนี้เขาจะเอาไปแพ็คขายได้เหรอครับนี่แต่แต่นี่ยังเนาะมันยังมันยังเหมือนมันยังไม่ได้อายุมัน
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ห่อเลย
อ่าอันนี้ยังไม่ได้อายุ ครับแต่แต่แต่นี่พอได้อายุแล้วก็จะอร่อยดีเนาะ
ใช่ตัวใหญ่นี่ไม่ค่อยขมแต่ตัวเล็กขม
อืม อ่า อ่า ติดใจครับนี่ แต่พอได้กินแล้วติดใจครับมันอร่อย
นี่เลยอร่อย
เออ เยี่ยมครับนี่ ระบบ
ตัวเล็กขม ตัวเล็กขม
อ่า
ตัวเล็กขม
นี่ครับ ไหลอยู่ตลอดเวลาครับน้ำมันจะวนไปวนมาอยู่นี่นะครับ อืม นี่ครับอันแถวนี้รอบนี้ก็จะเก็บไปขายได้แหละครับนี่ แต่อันนี้เพิ่งเอาลง อาทิตย์หน้าเนาะคิดว่าอาทิตย์หน้าเราจะเก็บได้นี่ ข้างในก็จะปลูกแตงด้วยครับ ปลูกแตงแล้วก็ปลูกผักเอาไว้สำหรับ ขายในในเฮ้าตัวเอง งามครับอันนี้ก็นี่ก็เอาไปเก็บเก็บไป ขายได้แล้วครับนี่
ขยันขันแข็งครับ
น้ำก็จะไหลออกมานี่วนไปครับน้ำก็จะวนไปเรื่อยๆ งามครับถ้า บ้านเราทำได้อย่างนี้ก็ดี เกษตรกรบ้านเราถ้าทำได้อย่างนี้ก็โอ้ มีแต่พักงามแต่ว่า ก็ การลงทุนก็พอสมควรอยู่ครับ ถ้าเราจะปลูกไว้กินก็ขนาดนี้ก็โอเคเยอะเกินไปแล้วครับ
แต่มันก็มีปัญหาเรื่องแมลงเลยนะ
เนาะ
มันมีไอ้ไว
แมงมุม
ไวไฟ
ไวไฟ
ปีที่แล้วมีอยู่เนี่ยมันจะเป็น ขาวๆ
แต่ก็ต้องดูแลเนาะ
แต่ปีนี้ยังไม่มี
ปลูกปลูกผสมกับในซีนเฮาครับ เอาละครับ ก็ กระบวนการแล้วก็วิธีการทำก็อย่างนี้แหละครับให้เพื่อนๆเห็นก็ศึกษากันใน YouTube ก็มีครับก็เหมือนกันอันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยครับ วันนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้ครับจบ การทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ช่องวิถี
วิถีไทยคนไกลบ้านชาแนล
คนไกลบ้าน
ครับ
หนองตะไก้ ชัยภูมิ
<laughs> อันนี้หนุ่มเหนือครับ <laughs> เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ